เดินเข้าไปตรงไปเลยตรงไปตรงไปหยุดหยุดหยุดเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขึ้น อยากฉีกบ้างอะ No <laughs> อุ้ยเอ้า
รอด้วยเด้อ
มึงมึงมึงประตูยังไม่เปิด
ลืมลืมลืม
อย่าเพิ่งรีบ
เมื่อกี้มึงน่าจะจำทางได้นะมึงลองเดินเองก่อนดิ
ทุเรศ ไอ้ทุเรศ
เออตรงไป ตรงไปเลยเดินเลยเดินเลยเดิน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 
อ่า
เออ อืมอ่ะลองดิลองลอง ถ้ามึงทำได้ เอ้ย เดินเข้าไปตรงไปเลยตรงไปตรงไปหยุดหยุดหยุดเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขึ้น
หรือว่าเราจะเอาแค่นี้แล้วเราไม่รอ
เอาใหม่ไปรอบท้ายไป
อีกรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย แล้วก็เลี้ยวขวา
เดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวนั้นเออเดี๋ยวนั้นตรงยาว
อาจารย์ตัวเอง
อันนู้นหลอกเหรอ
เออ
<laughs> Yeah, boy.
อันไหนคือหลอก
อันฝั่งนู้นอะ
ก็ไม่หลอกนะก็เดินได้
เดินไม่ได้เมื่อกี้ตกไง
อ๋อ เดินไม่ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เห็นเพื่อนอ่ะทำไงดีอ่ะ
เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้ยินอยู่ตรงนี้
<laughs>
<laughs> อันนี้คืออะไร
คลื่นคลื่นคลื่นมึงต้องเดินขึ้นไปข้างบนเว้ย
ไม่แล้วมันมีช่องว่างไหมของกูมันเป็นคลื่นสามอันหมดเลยอะ
มีชิบหายแล้ว <laughs> โอเค โอเคโอเค
เริ่มจากอะไรเริ่มเริ่มไหน
เดินเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเดินมาเลยเดินเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
ไม่ไม่ถ้ากูเดินมึงจะตายนะ
ตรงไปเลย
จะตายเอานะจะตายเอานะ <laughs> กูว่าแล้ว
กูจะบอกมึงยังไงวะ
<laughs> มันมีหนึ่งสองสามอันไหนว่างไงแต่ไม่เป็นไรเราไปเลยไหม
โอเค
Communicate เวอร์ชันเอ้ยเลเวลเก้าเก้า
หรอ
ทะเด ท้อเป็นแค่ลูกจริง ชีวิตไม่มีคำว่าท้อ ใช่ไหมโบตันเฮ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าเลยด้วย
Bye, have a great time.
น่าเฮียจัง
ทำไมทุกครั้งที่กูไปทำอะไรมันมันแพ้ตลอดเลย มันมีนิ้วกลางปะ ทะเด